วันนี้อยู่ที่ Thai Lion Air ครับ SL 793นะครับ มาสอนทำนี่นะครับ นครศรีดอนเมืองครับ SL 793ครับ อยู่ตรงไหนครับ Takeoff นะครับ บินผ่านหน้าบ้าน มาอยู่ตรงนี้นะครับผม จะยังไงดีครับ เดี๋ยวเตรียมถ่ายเครื่องบิน SL 793ครับ SL 793ครับ ตอนนี้นะครับ มา นะครับ เป็นไงอ่ะ เดิน เอาไปเดินดูเครื่องบินนะครับ นะครับ เป็นไงครับผม โอเคครับ ถึงแล้วนะ ปล่อยออกปล่อยแล้วนะ เจอยังปึ๊บ เดินไป นี่ครับ เดินไป
เต็มเลย
ไปเดินไป ไป ย้ายโบกสักกันครับผม SL 793ครับผม ตอนนี้ ได้แล้วครับ SL 793อยู่ตรงไหนครับ ปึ๊บ
ลงมาลงมาลงมา
ไม่ต้องลงนะครับ อย่าลงนะครับลืมถ่ายเลย ย้ำ ห้ามลักเด็ดขาดครับ ห้ามทำเด็ดขาดนะครับ มันอยู่ตรงไหนครับ โอ้ยอยู่ตรงไหน ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
จะได้ไงเนี่ยวันนี้มันเหมือนเล่นเมฆ
กลางคืน
มันบัง
ยืมไม่มา โอ้ยมาแล้วยัง LUY
ที่จริง
ที่แท้จริง มาแล้วครับ ที่แท้จริงครับ อยู่นี่ครับผม เหรอเนี่ยครับ มาแล้วครับ